คุณผู้ชมเดี๋ยวพาไปดูเรื่องราวสนุกกันต่อเป็นเบื้องหลังนะคะ
ฮะ
ฉากปะทะฝีปากของพี่นุ่นวรนุช
อุ้ย
หรือว่าคุณน้ำพิงนะคะ กับรำนำนั่นก็คือน้องกรีนนั่นเองในละครกระเช้าสีดา คือในเรื่องเนี่ยไม่มีใครยอมใครแน่นอนเรื่องของการปะทะฝีปากแบบนี้ แต่คุณผู้ชมมีสิ่งหนึ่งที่ทั้งคู่เขายอมแพ้บอกว่าบทยาวมาก <laughs> ยาวจนเรียกว่าต้องร้องขอชีวิตอ่ะไปติดตามพร้อมกันในเมาท์หลังเลน
เมาท์หลังเลน
พูดได้จริงเหรอ
คุณรู้เรื่องฉันกับคุณอาแล้ว
สองนางเอกตัวแม่นุ่นวรนุชและกรีนอัษฎาพรต้องมาประชันบทบาทกันครั้งแรกในละครกระเช้าสีดาทั้งที แค่มองหน้าจ้องตาปะทะฝีปากเบาๆก็คงจะไม่ใช่ไหนๆจะต้องมาฟาดอารมณ์ใส่กันทั้งทีมันก็ต้องมีบทพูดทิ่มแทงใจหลายๆประโยคกันสักหน่อย แต่งานเนี้ยก็ไม่รู้ว่าคนเขียนบทอินมากเกินไปหรือเปล่านะคะ ก็เลยจัดให้สองสาวพูดยาวหลายหน้ากระดาษเลยละค่ะ
บทยาวมากเลยใช่ไหมคะ
มันก็ไม่ได้ยาวมากหรอกนะคะ ลองดูนะคะ นี่ของกรีน นี่ของนุ่นนะคะ อันนี้สีม่วงของกรีน
สีชมพูของพี่นุ่นนะคะ
อันนี้เป็นซีนที่2แล้วนะ ต่อไปซีนที่3นี้ค่ะ อ่ะ อันนี้ของพี่นุ่นนะคะ แต่ของกรีนค่ะ ซูม เราจะเป็นกำลังใจให้กันและกันนะคะ
จับมือไว้แล้วไปด้วยกัน เหมือนว่าไม่มีวันจะพรากไป
คนนินทาว่าคุณอาไม่ได้รักคุณพิงแต่แต่งงานเพราะหวังผลประโยชน์ คุณพิงยังดีใจได้อีกเหรอคะ
เพราะว่าการเป็นภรรยาของใครสักคน มันไม่ได้เป็นแค่คู่นอนบนเตียงส่วนคนที่ มีไว้แค่นอนบนเตียง แค่มีเงิน ก็หาซื้อได้
อีกไม่นานหรอกค่ะ แฟนของเราจะเปิดตัวเราให้ทุกคนได้รู้ คุณพิงรอดูค่ะ
แต่ถ้าเขาปิดว่าคบกับเรานานเท่าไหร่ ก็แปลว่าเขาไม่เห็นค่าของเรามากแค่นั้นฉันเตือนด้วยความหวังดีนะ
เป๊ะ ต่อ10ฉากหนึ่งจ้า
โอ้โห สมกับเป็นตัวแม่แห่งวงการละครจริงๆ ต่อให้บทยาวแค่ไหนก็เอาอยู่ ยิ่งได้ partner ที่มีความเป็นมืออาชีพเหมือนกันแล้วล่ะก็ มันก็ยิ่งสนุก ผลงานก็ยิ่งออกมาดีอย่างที่เห็นนี้ล่ะค่ะ
ในจอเราตีกันแต่นอกจอเราสามัคคีกันใช่ไหมคะเรื่องบทยาว
เราซ้อมบทแล้วซ้อมบทอีก ช่วงออกเบรกก็ซ้อมอยู่นั่นจนหมดเลย
จริงซ้อมจนงงอ่ะซ้อมจนงงอ่ะ แต่มันก็สนุกนะ พอมันแบบได้เข้าปากแล้ว พอเราเข้าใจเองอย่างเงี้ยมันก็แบบทำให้เราเล่นแล้วก็สนุกขึ้น
แสดงว่าต่อไปนี้ยาวกว่านี้ก็สู้แล้ว
ไม่ได้ ไม่ได้ ชอบจังหวะที่แบบทิ้งบทเลย ก็พยายามทำให้ดีที่สุดค่ะ แต่ถ้าจะกรุณาพวกเราก็แบบว่า สั้นกว่านี้อีกนิดนึงสั้นกว่านี้อีกนิดนึง
โอ้โห
โหมันต้องฟาดฟันน่ะเอาจริงแล้วมันเป็นการฟาดฟันด้วยคำพูดที่แอบเหน็บแอบด่าอะไรมันก็เลยยาวขนาดนี้คุณผู้ชม
ฮะ ใช่ ก่อนเดินออกยังมียิ้มมุมปากอีกด้วยน่าติดตามจริงครับเพราะนั้นคืนนี้ฮะอย่าลืมติดตามกันด้วยฮะกระเช้าสีดาครับ สองทุ่มครึ่ง ทางช่องวัน
พูดเรื่องอะไรของเธอเหรอ
31ไปดูความเข้มข้นกันต่อนะครับ
อย่ามาทำเป็นไม่รู้หน่อยเลย
ดูกันแบบสดๆครับเราพูดคุยผ่านทาง Twitter กันได้นะฮะรับรองว่าเดือดแน่นอน
เมื่อกี้คุณเข้าไปค้นในห้องฉัน เข้าไปหากระเป๋าใบใหม่ของฉันที่โพสต์ลงอินสตาแกรม
นี่รอดูเลยคุณค่ะเพราะว่ากลับมาแล้วนี่
นั่นแปลว่าคุณก็ต้องเห็นรูปมือสิ
คอเป็นไรอ่ะ
วันพุธ เป็นแบบ
คอเป็นไรอ่ะเมื่อกี้
เป็นผู้หญิงเวลาที่เขาพูดแล้วเขาแบบเธอเงี้ย
อ๋อ รอ
คุณเข้าใจไหม
แล้วคุณเป็นแค่คนที่นอนบนเตียงหรือคุณจะเป็น โดนไหมล่ะประโยค
คุณหาว่าดิฉันคือลำนำเหรอ
โอ้ ไดอะล็อกเขาคิดมาแล้วมันกรีดแทงมันเจ็บมัน
อ๋อ
แค่พูดแบบคนแค่นอนบนเตียงอ่ะ
โอ้โหเจ็บนะ
โหเจ็บนะ
เพราะฉะนั้นนี่รอดูเลยคุณผู้ชมค่ะการฟาดฟันนี่มันสนุกมากๆจริงๆ
ครับ
สองทุ่มครึ่งนะคะ
ครับผม